มีคนบอกว่าให้ถ่ายรูปลง YouTube นะครับ โอ้โห จริงหรือเปล่าเนี่ย ตูม นี่คือการที่เราเล่นอยู่ที่ไหนครับเนี่ย อยู่ที่ เราเล่นกันอยู่ที่ไหนครับเนี่ย เป้เล่นอยู่ที่ไหน อยู่ไหนครับ เราอยู่กันที่ไหนครับตอนนี้ ไม่มีบอกเลยไม่บอกเลย โอ้โหเนี่ยโชว์ครับโชว์โชว์ อยู่ไหนครับตอนนี้บอกหน่อยได้ไหมครับ อยู่ไหนครับ ตอนนี้อยู่ไหนครับ
สมอง
สโมสรที่ไหนครับ สโมสรที่ไหนครับ ตูมอย่างเดียวนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ไม่มีคนมาเล่นเลย มีสระว่ายน้ำสโมสรที่หมู่บ้านเรานะครับ เป็นไงสนุกไหมครับ
ไม่ยังไม่เปื่อยเลย
ฮะ
ยังไม่เปื่อยเลย
จะให้เล่นประมาณ1 ชั่วโมงพอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมือเปื่อยเนาะ
ยังไม่เปื่อยเลย
มือเปื่อยมือไม่เปื่อยเล่นได้ครับ ว่ายเป็นหรือยังเนี่ยตอนนี้ ฮะ นี่กำลังยังว่ายไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวต้องไปเรียนว่ายน้ำอีกใช่ไหม
ไม่ใช่ว่ายไปแล้ว
ตอนนี้ได้แค่กระดึบกระดึบเฉย อ้าวไปลุย
ไป หนึ่ง สองสาม
ตู้ ดูเอลบ้างดูเอลบ้างเอลโชว์บ้างเอลโชว์บ้าง ตูม กระโดดน้ำเหมือนกันนี่คือตรงนี้เป็นสระเด็กนะครับ ใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
ไม่มีอะไรทำก็กระโดดน้ำเหมือนเดียวตูมอย่างเดียวเลย
หนึ่งสองสาม
ตูมครับ วันอาทิตย์นะครับ ว่างๆก็มาว่ายน้ำกัน
อีกครั้ง
ฮะ อีกแล้วกระโดดน้ำอีกแล้ว
หนึ่งสอง
ตูม นะครับ ก็ชอบนะครับมันเย็นๆเฮ้ยตรงนี้มีน้ำวนด้วยเห็นไหม ตรงนี้มีน้ำวนด้วย เหมือนมันคลื่นเลยเหรอ
หนึ่งสองสาม
อ้าวไปตูม นี่มาเล่นได้ประมาณ กี่นาทีละ10 นาทีแล้วมั้งเนี่ย
สองสาม
ตูม เดี๋ยวขอดูตรงน้ำวนได้ไหมมันสนุกไหม มันเป็นยังไงอ่ะ มันเป็นยังไงมันดันๆอ่ะ
ไม่เอาอ่ะมันเปิดตรงนี้ไม่ได้
ไม่พ่ออยากรู้ว่ามันเป็นยังไงน้ำวนอ่ะ
ฮะ
มันสนุกไหมตรงเนี้ยมันยังไงมันดันอ่ะมันดันดันดันเหรอ
ถ้าหมาเป็นได้สระใหญ่
ฮะ
ได้สระใหญ่
สระใหญ่สูงเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่รู้
1.20 เมตร
แล้วหนูใส่ห่วงยางไป
เหรอ
ใช่เป็นตัวใหญ่ ไป
ไปเลยไปเลย แต่คนนี้เขาจะเล่นสระใหญ่นะครับ สระผู้ใหญ่ สูง 1.20 เมตร
พี่เฟลอ่ะ จะกระโดดน้ำก่อนดีกว่า
คนนี้ขยันกระโดดน้ำจังเลย เดี๋ยวเก็บนี่ก่อนเก็บ โฟมก่อน มีแค่เรานะครับโอ้ย
ไปสระใหญ่ ไปสระใหญ่
จะไปสระใหญ่ยัง
หนึ่งสองสามโอ้ย
ตูม สนุกกันใหญ่เลยสนุกกันใหญ่เลย สนุกกันใหญ่เลยนะ อย่างทั้งสระมีอยู่3คนนะครับมีพี่คนหนึ่งอยู่นู้นไกลๆฮะ
มาไปสระใหญ่ ไปสระใหญ่
เอาเลยลูกเอาเลย
ยังไม่เปียกยังไม่เปียกเลย
ตอนนี้
อยากไปสระใหญ่
เล่นสระใหญ่ได้แล้วเพราะว่าสูงเกิน 1.20 เมตรแล้ว เล่นเองได้แล้วตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว แค่มีพ่อคอยดูห่างๆพอ แล้วพ่อถ่ายคลิปแค่นี้พอ ทุกคนมาบ๊ายบายก่อน
อยากบ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยป่ะ
เจอกันคลิปต่อไป
โอเคบ๊ายบายวันนี้เฟลเขาอยากถ่ายคลิปนี้บ๊ายบายนะ
เจอกันคลิปต่อไปเหรอมาเล่นอีก
จริงหรือเปล่าอันนี้ไอ้บ๊ายบายหน่อยทำยังไง
เดี๋ยวถ้าหายเรื่องโรงแรมดีกว่านะ
ทำไมนะ